อ้าวโอ้ใครโกงใครโกงใครโกงโอ้ใครโกงโอ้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 
ฟ้อง
อ๋ออ่ะไปนั่งไปเล่นนี่ป่ะอ่ะไปเล่นป่ะ ไปเล่นห้องหนูมั้ย อ่ะเขาจะอุ้มอ่ะเขาจะอุ้ม มาเล่นบ้านเราดีกว่า มาเล่นในบ้านหนูไง นะ มาเล่นบ้านเราแล้วมาถึงบ้านเราแล้วนี่ไงลูก นี่อุ้ยมาเล่นบ้านเราไง
งอนงอนงอน
มาเล่นบ้านเรานี่เราเล่นบ้านหนูไง มาเล่นบ้านหนู
พ่อถ้าอย่างเงี้ยเขาจะขึ้นเตียงก่อนเขาจะขึ้นเตียงก่อน
แล้วไม่เอาเลย
ไม่เอาอันนี้จะขึ้นเตียงก่อน
อ่ะ พ่อจ๋าอุ้มพ่อจ๋าอุ้มไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึงนะ ไม่ดึงไม่ดึง งอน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 โอ้ แม่ พ่อจ๋าถึงข้อมือ
คุณลทิตาคุณนวรัตน์
โอ้ โอเคครับขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้โอ้ไม่ร้อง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 
เอาเสียงเอาเสียง คุณชวองขอบคุณค่ะคุณชวองที่
เที่ยวเที่ยว เที่ยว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  ฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลง
คุณชวางคุณชวางขอบคุณค่ะ
ฟังเพลง อืม อืม ได้ไปเที่ยวกันไหมนะไปเที่ยวเลย จ้ารักรักรักลูกรักรัก อืม
ระวัง ที่
รักเลยลูกรักที่สุดเลย มีลูกสาวคนเดียวไม่รักได้ไง
เมื่อวานมันใช้อยู่
รักรักลูกรัก
แม่น้องทีบอกว่า ใจหายหมดเลยพ่อจ๋า
รักเลย รักรักรัก
ปินปวันภาวิน
ขนาดพ่อจ๋าเจ็บีข้อมือเลย ข้อมือพ่อจ๋ากัน
ฟ็อกสเตย์หมอปลาครับนโมพุทธายะสวัสดีค่ะ
สองข้างเลยอักเสบสองข้าง อืม
เดี๋ยวขอกลับมา
ทำไม
อ้อนพ่อ
ทำไมคะทำไมลูก
งอนแม่แต่อ้อนพ่อ
แม่จ๋าก็ทำอะไรให้หนูงอนเลย
หมอปลาอีสานบอกว่าอ้วงคิดถึงคิดถึงหมอปลาอีสานสบายดีนะ
อืม
ยุพินทวีโคสวัสดีค่ะพรทิพย์ลัดดาวันสวัสดีจ้าคุณนุชอรันสวัสดีค่ะ
เท้า
น้องอยากให้พ่อจ๋าอุ้มใช่ถ้าได้มีเสียงพ่อต้องอยู่ที่อก และใครเรียก
และกฎระเบียบพอได้อุ้มลูกสาวก็ห้ามนั่ง ต้องยืนได้ยืนแล้วก็เดินได้แต่ถ้าพ่อนั่ง
มีเขาถามว่ามีเคสลุงคนหนึ่งโดนตีที่เพชรบุรีไม่รู้มีใครเข้าไปช่วยหรือยังครับ
อารมณ์หนูก็ไม่ดี ไม่รู้เรื่องเลยใครตี
ส่งเรื่องมาใน inbox หมอปลาช่วยด้วยได้ไหมคะ
อืม
คนโศกรักมาก
อืม
สวัสดีสาวน้อยคุณกฤษพรบอกคุณติ๋วนะคะและสุดท้ายเรืองพุทธ อ้วงอ้อนพ่อมากที่ยิ่งเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยจะต้องไปกายภาพอาทิตย์ละ3 วันใช่ไหมคะก็คือ เนี่ยแล้วดูเดี๋ยวพอรู้ว่าจะไป
ครับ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  ใครโกงหนูล่ะใครโกงหนูล่ะ
คุณกระต่ายยูรินบอกคุณกระต่ายยูรินบอกว่าอ้อนพ่อจ๋าไปไหนไม่ได้แล้วเริ่มจะอ้อนเก่งแล้วหมอปลาอีสานบอก
ที่ใส่สายเมื่อวาน
นิชดาภา ไม่ค่ะ เขาอ้อนพ่อเขาเพราะเดี๋ยวจะต้องเข้ากรุงเทพกันนะคะ แต่ไปนอนที่บางเลนเย็นนี้ ไปหาเสร็จก็ไปนอนบางเลน แล้วก็พรุ่งนี้เข้ากรุงเทพอีก อ้อนพ่ออีกแล้ว มีแต่คนบอกทำไมอ้อนพ่อจ๋าทั้งนั้นเลยอะ วสวัสดิ์บุตร สภัก
แต่เวลาจะง่วงปั๊บไม่เอาใครนะ มักแต่แม่เขา
มีแต่ชุดสวยๆ มี FC อะค่ะ บางทีลูกเขาโตแล้วใส่ไม่ได้ บางทีก็ซื้อเมตตาส่งให้มือสองใส่ได้นะ ที่เป็นประโยชน์กับน้องน้อมรับนะคะ น้อมรับ อันเนี้ย FC ส่งมาแล้วก็มีแม่หมิว แม่หมิวแม่ของหมีเกี๊ยวจอมพลัง
ครับ จ๋าลูก
แม่หมิวคนสวยจะส่งเสื้อผ้ามาให้ตลอดเลย
จ๋าลูก
แม่หมิวจอมพลัง
หนูอย่าเสียงดังลูกไม่ชอบ
ค่ะ ขอโทษค่ะ คนโสดรักมาก FC ครับ ขอให้น้องหายไวๆ ขอบคุณค่ะ อ๋อ เขาบอกเดี๋ยวส่งมา inbox ได้เลยที่คนแก่ดนตรี
ทำไม ทำไม ทำไมยิ้มเจ้าเล่ห์แล้วเนี่ยยิ้มเจ้าเล่ห์น่ะ มีเด็กคนหนึ่งกำลังอ้อนพ่อจ๋า
คุณภรรยา คุณภรรยาไป
เชื่อไหมทุกคน ถ้าพ่อจ๋านั่งปั๊บ ร้องเลย
ลองดู
ไม่เอาไม่เอาสงสารไม่เอาไม่อยากให้ลูกร้อง
เขาจะไม่แกล้งอะไรลูกเขาเลย
ไม่แกล้งลูก
แล้วคำว่าลูกสาวอะเรียกได้คนเดียวนะ คนอื่นเรียกไม่ได้ร้องไห้ กอบชัยชนสุขบอกว่าลูกกันเก้า คอกนี่ต้องมีทุกที่มันเหมือนบ้านเขาปกติเขาจะอารมณ์ดีแต่เนี้ยเขาอ้อนพ่อไงคะ พอจะไปรู้เลยว่าจะไปเนี่ย ดูดิ มือนึงจะกอดไว้ อีกมือนึงก็จะจิก ไม่อยากแบบพากจาก เหมือนกับแม่พาไปกายภาพทีเหมือนกับแม่พาไปอะไรอย่างเงี้ย คุณฝ้ายภรรยา ขอบคุณพิรยาเหรอคะ คุณฝ้ายพิรยาขอบพระคุณมากนะคะ
ครับครับครับไม่ให้ใคร
แอบแชง
ไม่ให้ใครไม่ให้
ศศิพิน ยิ้มเก่ง คุณคิน ดูแอบยิ้มด้วยนะอ้วง แสบคนเนี้ย แสบมาก คุณจัดคงแจ่ม สวัสดีค่ะ คุณสมศรีสวัสดีนะคะ น้ำตาลวงสวยบอกแม่น้ำฟ้าน้อยใจแล้ว อ้อนแต่พ่อ มีงอนบ้างค่ะ แต่ไม่เยอะ จินตนาเอี่ยมศรี เขารู้จักอ้อนมาก ครูน้ำมินดี้ อ้วนแอบอมัยิ้มใช่
คร บครับ ครับ
คุณยาพัฒน์คุณปูน อ้วงโต้งใส่ชุดสวย หาหมอค่ะ สวยนะเนี่ย คุณศศินาบอก สลินดามหาผล ยิ่งโตยิ่งน่ารัก คุณนิตยา สวัสดีค่ะ ปริดา สวัสดีนะคะ <laughs> ต้องตามนั้นค่ะ สัจจะ หมอไปสารถามว่าสงกรานต์ไปไหนครับ ผมก็จะไปหาที่เพชร มาได้เลยค่ะ ไม่มีที่ไป เราไม่เน้นเทศกาลทุกวันเหมือนวันปกติทั่วไปเลยค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลย คุณจีนวดแผนไทย สู้ๆหนูน้อย ขอบคุณค่ะ คุณฟรดามามะ สวัสดีนะคะ ทารินีสีพลาย เมจิน สวัสดีนะคะ ขอบคุณสำหรับดาวที่เมตตาให้น้องนะคะ
หรือมันนั้นของเขา
นี่มีอมยิ้มพี่เจวันเวอร์เกิน
ทำไมอ่ะ ลองเรียกลองเรียก
วันนาย วัน นี่พี่ทำไม วันนาย ปะปะเดี๋ยวเข้ากรุงเทพแล้วลูก Chicken Hand กุ๊กไก่ สวัสดีนะคะ ตาเขามองไม่เห็นนะคะ ต้มเป็นเหตุสวัสดีค่ะ ฉันก็มีลูกสาวเป็นดาวน์ซินโดรมค่ะ พูดไม่ได้เลยหูไม่ได้ยิน
เป็นกำลังใจให้นะ
อ๋อ คุณพิริยา คุณป้าย เป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้มองไม่เห็นพูดไม่ได้ เดินไม่ได้ กินทางสาย หายใจทางคอ แล้วก็กลืนเองไม่ได้ ต้องพยายามอย่างมาก ของคุณพิริยาก็ยังโชคดีกว่าน้องเยอะเลย เป็นพลังใจให้นะคะ คุณอภิญญาบอก อ้อนพ่อเกินเบอร์จริงๆค่ะ คู่ทรัพย์คู่โชคขอบคุณค่ะ ยุพาขอบคุณค่ะ ลักษณาเยื้อนแย้ม ขอบพระคุณค่ะ พี่อ๋อมน้องคอม มาอีกสวัสดีค่ะ คุณวันธนีสวัสดีค่ะ คุณเขมนัทธนาเศรษฐบุตรขอบคุณค่ะ เศรษฐวุฒิใช่ไหมคะ พี่อาร์ต พี่ไอซ์ พี่บาสน้องข้าวหอม วาสนา สวัสดีค่ะ คุณยุวดีใจนา มีแต่คนบอกอ้อนพ่อทั้งนั้นเลย ปนัดดาสังโหม น้องงอน ไม่ได้งอนค่ะ น้องงอนแค่แม่ แต่เขารักพ่อเขามาก ติดพ่อมาก คุณแทน HTWE สวัสดีค่ะ เดือนทายริน น่ารักทั้งคุณพ่อทั้งลูกสาวเลย คุณยุ้ยพนารัตน์สวัสดีนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ พี่ฟ้า พี่ปาขอบคุณค่ะ หมอปลาอีสาน พอดีพี่ปลา อยู่บ้านต้องดูคนละคนอีก200กว่าชีวิตกับคนที่มาขอความช่วยเหลือค่ะ ไปคนเดียว หน้าที่แม่พาหาหมอพานู่นนี่นั่น พ่อคอย support อยู่ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ คุณกบ บอกว่าอ้วงต้วงน่ารัก อยากอุ้มมาอุ้มเลย สงกรานต์ใครไม่ไปไหนมาเที่ยวหาอ้วงต้วงได้นะคะ อ๋อ ส่งเคสมาแล้วนะครับ อยู่ใน inbox เดี๋ยวให้หมอปลาเข้าไปดูนะครับ คุณจินดา สวัสดีค่ะ จอยสุบิน สวัสดีเจ้า อ้อนป้อแหมละ เขาจะฮักป้อเขาขนาดเลยบอกว่าอย่างใดเกิดขึ้น ป้อเขาบ่เคยดุบ่เคยอย่างสักอย่างเนี่ย ติดขนาด แต่จอยสุบิน ก็เดี๋ยวก็ต้องไปเจียงใหม่เว้ยนี่
เดี๋ยวผมลองนั่งดูนะ ผมจะลองนั่งดูนะ
พอเนอะไอ้เปิ้นจะนั่งพอว่าเขาจะเป็นจะใดพ้องนี้เนาะ
ไม่ลอง
เดี๋ยวเนอะยังโมหูตัวเตื้อ เพราะว่าพอเสียงแม่จะอู้จะใดอ่ะ
มันหายใจได้แล้ว พ่อเมื่อยไง
คุณพลอยรี่คนสวยขอบคุณมากค่ะอยากให้น้องมองเห็นคุณสนั่นกันทวงศ์คุณกมลพรธานังสวัสดีค่ะน้องคงรักพ่อมากรักมากกว่าแม่แน่นอนค่ะรักมากๆ
หนูนั่งไหมหนูนั่งไหมลูก หนูนั่งไหมหนูนั่งไหมลูก หนูนั่งไหมครับลูก
คุณเกษณีประสบสุขน่ารักจังพ่อลูกคู่นี้คุณสุรเดชยาเคนมีแต่คนมาอ้อนนี่ได้ทำท่าดูสายตา เนี่ย
เดี๋ยวพ่อจ๋าลองเรียกชื่อนะดูนะ
ค่ะ
ลูกสาว ลูกสาวทำอะไร อยู่
ยิ้ม
ลูกสา
เวอร์
ว <laughs> โอ้โอ้โอ้รัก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 
ยิ้มใหญ่
รักครับ
แต่ถ้าแม่เรียกนะคะจะเป็นอีกพฤติกรรมหนึ่งคือเขาไม่ให้คำนี้กับใครไม่อนุญาตให้เรียกอย่าเรียกประมาณแบบว่าแม่ไม่ได้คำนี้ไม่ใช่ของแม่สงกรานต์ผมไปหาครับเช็ควันแป๊บได้เลยหมอปลาอีสาน คุณแสงนวลฉันคนนี้หวังดีเสมอสวัสดีค่ะคุณลักษณะเยื้อนแย้มบอกอยากให้น้องมองเห็นอันนั้นเรามาขอให้ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นจริงนะคะ ตอนนี้อยากให้ทุกคนเมตตาน้องได้ดูน้องเติบโตไปด้วยกันเพราะทุกคนเป็นพ่อแม่ด้วยกันหมดเลยในเพจเนี้ย
ลูกสาว
คุณสำรวยสวัสดีค่ะเอาปิดปากที่รักเอาเสื้อ
ปิดเลย ปิดเลยปิดเลย
สมศรีทิมรุนแดงทวิไลแสงนวลอินธรรม
โอ้โอ้ โอ้โอ้
รัตนาพร
โอ้รัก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 เอา
เหลี่ยมเพลงสวัสดีนะคะนี่ก็ใช้คำว่ารัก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 
รักสิลูกรักสิ
ชาติมณี
ลูกสา
โชติมณีภูสิมมาสวัสดีค่ะ
ว ลูกสาว
ณัฐมนสวัสดีค่ะรักหลานกันก้าวชื่นชมหมอปลา
รักรักลูกรักครับลูกครับ
ขอบพระคุณมากนะคะที่เมตตาทองจันทร์จันทร์สว่าง
จ้าเดิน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 แล้วเดินแล้ว
เยียนปันสี
โอ้พ่อจับปลาเดิน
จี๊บ สมพรวิบูลย์กุลพ่อลูกคู่นี้น่ารักที่สุด
ให้เดินนะให้เดิน
รักรักรักและคิดถึงทิติมาลังสิกร
ลูกสาวกำลังอ้อนมีเด็กคนหนึ่งกำลังอ้อนมากเลยทุกคน
ดาวซิน ปนัดดาสังโหมความรักของคุณพ่อทำให้น้องแข็งแรง
ทุกคน มีเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังอ้อนพ่อจ๋าหนักเลย
ใช่ค่ะ ณลินีสวัสดีค่ะแนนแน
มีเด็กคนหนึ่งอ้อนพ่อจ๋าจังเลยเจ้าข้าเอ้ย
น
มีน้องคนหนึ่งเด็กที่ไหนไม่รู้มาออกมากอดพ่อจ๋าปล่อยไม่ได้เนี่ย
คุณสุพิษถามว่าพ่อเมื่อยไหมคะคุณสุภักษรสวัสดีค่ะ
เจ็บข้อมือเลยอักเสบมาก
คุณทิติ พ่อจะนิ้วข้อมืออักเสบไปเลยเพราะว่าอุ้มลูกแล้วพลิก แล้วตั้งนั้นพออุ้มเรื่อยๆมันก็เลยเป็นอีกมันก็ซ้ำๆนี่ค่ะปัทมวดีขอบคุณค่ะ
สองข้าง บวม บวมสองข้าง
Lady in Red ขอบคุณมากนะคะจากอเมริกาเหรอคะคุณปัทมวดีชื่อเพราะจังเลย
มีเด็กน้อยคนหนึ่งติดอกพ่อจ๋า
อารยาฉิมอยู่มัจฉาชาชา
พ่อจ๋าวางก็ไม่ได้
รัตดาชาดาสวัสดี
ร้องยังไง
พอวางปั๊บลองปุ๊บปั๊บ
ค่ะ ภูน้ำอินดี
ร้อง
เลย
เหมือน้ไป
ถอนหายใจแรง
พี่น้ำมาหานะคะ ครูน้ำบอกว่าเดี๋ยวไปหานะสงกรานต์มาได้เลย AUN สวัสดีค่ะ อาคมคงเจริญ สวัสดีค่ะ จากแปดริ้ว AUN ขอบคุณที่เมตตาให้ดาว
ที่รักพ่อจ๋าแนะนำให้หนูไปอาบน้ำนะจ้า
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวให้อาบน้ำโอเคค่ะพรทิพย์ระดาวันสวัสดีทุกคนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ไปอาบน้ำเลยไป
คุณศักดาทับทิมไทย
ไปอาบน้ำ
ขอบคุณเจ้าคุณศักดาทับทิมไทยขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนอร์ผิดพลาดประการใดก็สุมาตัวเนอร์เจ้า ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า พี่คะสวัสดีเจ้าภาษาเหนือก่อน
สวัสดีเจ้า
<laughs> ถ้าคนเหนือพูดอย่างเงี้ยขออีกรอบนึงค่ะจะลงไลฟ์ละ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
คนพูด ที่รักภาษาเหนือเขาจะอ่อนหวาน สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
พอ สวัสดีค่ะหมอปลาหน้าสิวขึ้นค่ะ คุณนงนุชคุณแก้วแก้วคุณภา